สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในเกม Diablo 2 นะครับสำหรับใน part นี้ก็เป็น part ที่ สามสิบห้า นะครับใน Season สอง นะครับ ในตัวละคร Amazon นะครับสำหรับใน part ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ตามหาดวงตาได้แล้วนะครับ เดี๋ยว part นี้เรามาตาม ตามหาอะไร <laughs> ตามหาสมอง <laughs> มีตาก็ต้องมีสมองนะครับ กันต่อเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมว่าจะลง ลงถ้ำนี้ก่อน นะครับ นะ The Akshay นะ The Lakshai Lair อะไรสักอย่าง เลียป่ะ นะครับมา ลุยกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ลุยกันต่อ เฮ้ยนี่มันผมมา ครั้งนี้แล้วก็ Spider cavern นะครับ เฮ้ยมาดิ นะ ลุยๆกันต่อนะ อืม มาทางนี้ไม่มีใครนะ เฮ้ยได้บัฟอยู่นิดนึงนะครับ เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยมาดิ โหนะจ๊ะ เฮ้ย อ่าไม่ต้องสงสัยกันนะครับ เพราะว่าอ่าทำไมผมถึง ยังมาเล่น Diablo สอง อยู่เหมือนเดิม <laughs> นะครับ ก็คือในในซีซั่นแรกเป็นตัวละคร Paladin นะครับนะด้วยความตั้งใจต่อจากที่ ตอนแรกตั้งใจว่าจะกลับมาเล่นเกมให้มันจบนะครับ ตอนนี้ตั้งใจใหม่ <laughs> นะครับ จะเล่นทุกตัวละครนะครับ นะดูแต่ละตัวละครนะไว้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มาเล่นกันตามหลังมานะครับ นะจะได้ดูว่าตัวไหนน่าเล่นนะเล่นในแบบฉบับของเรานะครับ นะ จริงๆไอตัว ตัวภาคนี้เป็นภาคเป็นแผ่นเริ่มต้นนะครับ มันจะมีอีกภาคหนึ่งที่เป็น Diablo สอง Dot Edition นะครับ อันนั้นก็ น่าจะดูดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นแผ่นหลังๆมานะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอามาเล่น นะครับ นะมันจะมีวิธีการเจาะลงเจาะรูอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าผมเล่นตัวนี้ก่อน นะ ซึ่งมันก็คงจะคล้ายๆกัน นะครับ unit มันน่าจะดีดีกว่านั่นแหละ นะ แล้วก็มีช่องเก็บของเยอะขึ้นนะครับ จากที่ลองไปดูหาดูรีวิวได้นะครับ ก็นี่ก็เป็นเกมในยุคปี สองพัน นะครับ เป็นคล้ายๆกับ ก็น่าจะเป็นเกม เกมต้นแบบไปแหละนะ ในเกมดัน ดัน Dungeon ในปัจจุบันนะครับ ที่มีกันในบนโลกใบนี้นะครับ อ่า คนสงสัยทีว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ไม่เล่นเกมใหม่ๆกันบ้างนะครับ Genshin Impact ก็เล่นไปแล้วนะครับ แต่ว่าเล่น เล่นไม่จบ <laughs> ไปเจอแอปแพด อัพแพดนานไปหน่อยเกมออนไลน์นะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยได้กลับไปเล่นเท่าไหร่นะครับ เล่นนี่ใช้เวลานะครับ นะ ถ้ามีเวลาจะกลับไปเล่นใหม่นะครับ วันนี้มันน่าจะไปไกลแล้วมั้ง นะครับ ผมก็น่าจะตามเขาไม่ทันแล้วนะ อ่ะ ตรงไหนต่อเนี่ย แล้วก็เกมอะไรนะ Mount and Blade นะครับ แนวภาคไวกิ้งนะครับ ก็หยุดไว้ก่อนนะครับ นะ ก็ยังไม่ได้ กลับไปเล่นเท่าไหร่นะครับ นะ ก็จะอยู่ที่ part ยี่สิบนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะกลับไปต่อนะครับ จริงๆมีหลายโปรเจกต์นะครับ ที่ พยายามจะทำให้มันจะค่อยๆจบไปทีละโปรเจกต์นะครับ นะ คือผมขอเรียกเป็นโปรเจกต์แล้วกันนะครับ ความสนุกเป็นโปรเจกต์นะ นะ สนุกปี โปรเจกต์นี้ก่อนนะ ไหนๆก็มาครึ่งทางแล้วครับ เราลุยกันต่อนะครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย นะ หวังว่าปีใหม่จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะ เกมใหม่นะ เกมเก่านะครับ นะ เห็น อ่า เล่นเกมเก่าเนี่ยก็ไม่ต้องถามมาหาอายุกันนะครับ <laughs> อายุนี่ก็น่าจะเยอะแล้วนะ <laughs> ไม่บอกให้เดากันนะ เออ ไปทางนู้นทางนู้นไม่เปิดนะครับ ตรงนี้มีเลือดด้วย เฮ้ยมันดิ อืม เฮ้ยมันนี่เฮ้ยมา เฮ้ย ตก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 เก็บไว้หมด หมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ อ่ะ มันก็กลับ แต่ว่าเล่นมาสองตัวผมว่าตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ เก่งใช้ได้เชียวแหละ skill ก็ถือว่าแรงมากนะ โอเค ไปไหนต่อเรา เนี่ย ผมว่าน่าจะตรงนี้แน่เลย อันนี้เอาลงหรือยังวะเนี่ย ที่เราจะไปคือ Fire Dungeon นะฮะ เฮ้ย เรามาเจอของจริงแล้วเว้ย อื้อหือ เลือด มาในเพื่อนไม่มาช่วย โอ้โหโดนเป่าอ่ะ มาช่วยเราสิ อย่าอู้เพื่อนอย่าอู้ แม่เกือบตาย ถ้าเลือดทาร่าเดินไม่ได้นะครับ อันนี้เราลงไปแล้วนะ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย Fire Jungle นะครับ ถ้ำไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ โอ้โห วิ่งมา มีเล็กๆ จิ้มหนัก อืม อุ้ย มา ตายแล้ว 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 มันก็แย่อยู่นะครับ
I am overburdened.
โอ้โห เต็ม
I can't carry anymore.
อืม
I am overburdened.
มีอะไรไม่ นี่ไม่น่าเก็บ นี่ก็ไม่น่าเก็บ กลับก่อนดีไหม ไหนๆก็ยังอยู่ใกล้วาร์ปอยู่นะ กลับก่อนดีกว่า ไปนู่นดีกว่า เลือดน่าจะมีเยอะนะ อืม ทางนี้ ตีแล้วขายได้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ ตีก่อนขายได้แพงนะครับ เฮ้ย ความจริงอัน ความจริงใหม่ ที่เราไม่รู้ เลือดก็ขายไปเถอะนะครับ ถ้ามันยังไม่จำเป็น มาทางนี้หน่อย ฮึบ Great Mat นะ ผมจำได้ว่ามันต้องขึ้นไปข้างบนปะ อ่ะ อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ไหม โอ้โห ไม่ต้องตรงละ อันนี้ โอ้โห กูถอยก่อน ถอยก่อน แรงไป เยอะไป เยอะไปเพื่อน เยอะไป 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 ไม่ทันแล้วสิ เฮ้ย โห ตายเถอะ จะแรงไปไหน อืม อืม อย่า อย่า อย่าหาทำนะครับ โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้ แรงมากนะครับ อย่าไปหาทำนะเมื่อกี้ <laughs> เป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มกันเสียเลย เกือบตายนะ อืม มันต้องจิ้มก่อนได้เปรียบ นี่มันต้องจิ้มก่อนได้เปรียบ อยู่ในไฟเยอร์อยู่ โอ้กินก่อน รับบัฟหน่อย โอเค เราไม่ถอยหลังกลับ น่าอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ไหม ทางนี้ก่อนไหม เฮ้ย มาดิ เฮ้ย มานะ เฮ้ย ทางนี้ เฮ้ย มาแล้ว กลัวที่ไหนอะ มา อืม โอ้โห มา อืม มา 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 เดี๋ยวมาอย่างเงี้ย ทันนะเว้ย ทันนะเว้ย เร็วนะ อืม ตาย อันนี้นาด เชื่อ เชื่อ อย่างเงี้ย อือ อืม เฮ้ย โอ้ ของดีครับท่านผู้ชม ของดีครับ ของดีตก เนี่ย กลืด กลืดนะ ทองคำด้วย อืม มา ผมชอบเลย อืม ไม่รอดอย่างเงี้ย ไม่ต้องฟื้น ไม่ต้องฟื้นอย่างเงี้ย ไม่ต้องฟื้น อืม สวยเลยเงี้ย มา เฮ้ย เกือบ ชิบหาย เกือบแล้ว เกือบแล้ว
I am overburdened.
นิดเดียวจริงๆ เต็มหน้าเลย เมื่อกี้
I can't carry anymore.
นี่คืออะไร ธนูแห่งแสงเหรอ ว้าว นี่คืออะไร เอ็กต้าสามสิบแปดโก ตัวนี้ อืม ไม่ค่อยดีอะไม่ค่อยดี อันนี้ฟันธง ไม่ดีครับ เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน แม่ อันนี้ก็แย่แล้วเนี่ย อืม มาไหมอืม อืม แรงไหมเปล่า อุ้ย มาดิ ยิงไปไหนยิงไปไหน อืม ไม่เบาไม่เบา ต้องระวังนะ ไอ้เป่าไฟนี่เป่าแรงมากนะครับผมกันไฟไม่เยอะด้วยนะ ไม่มีกันฟงกันไฟอะไรนะ อันนี้แสง ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน เฮ้ย มาดิ สวย นั่นแหละ นั่นแหละ นั่น ไม่ให้เป่าโห เราต้องไม่ให้เป่านะครับ เป่าเมื่อไหร่นี่โดนหน้านะ ชิงก่อน ชิงก่อน ชิงจัดการก่อน เฮ้ย โอ้โห ห่วยเลยวะ เพื่อนก่อนเลย อืม อืม เลือด โอ้โห นี่มัน ดงเลย เอาดงก็ดงมา ได้หมดถ้าสดชื่น ขึ้นข้างบนนะ โอ้โห ไม่น่ารอดอย่างเงี้ย ทางนู้นน่ะ มันต้องเฮือเลย <laughs> เฮือเลยนะ มาดิ หืม ที่ไปไหม ไม่มีนะ มาชอบเลยเงี้ย มาเยอะ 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 อืม มาดิ ตายไม่รู้อะ จังหวะเนี้ย โอ้โห สโล สโล เฮ้ย มาดิ วิ่งเร็ว มีอะไรไม่เอา อันนี้ไม่สันทัด นี่พอได้ อืม ไปไหน มีเปล่า เฮ้ย ตรงนี้แน่เลย อุ้ย มาแล้ว อุ้ย มา บุกเข้าไป อืม อือหือ เบา อืม
I can't carry anymore.
เบาเยอะเนี่ย ชนเผ่าเด็กน้อยวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ให้ นี่เนี่ย แทงข้างหลัง เรากลับมาตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมว่ามันน่าจะมี สถานที่แห่งหนึ่งตรงนี้ไม่มีนะครับ ต้องค่อยๆขยับไปทีละสองฝั่ง ขนานกันไปนะครับ เฮ้ย ไม่เจอไหมเนี่ย เจอแล้วเนี่ย เฮ้ย ละ ละ สรัก สรัก เฮ้ย โหดร้าย เฮ้ย อะไรตก กลับมาก่อน แหวนตก อุ้ย เลือด เลือดก่อนเลย โอ้ มันจริงเว้ย มันใช้ได้เลยนะอืมมาเนี่ย
I am overburdened. I can't carry anymore. I am overburdened.
อื ม มาละอืมสวยเลยอืมอืม
I can't carry anymore.
โอ้โหยังของเต็มแล้วเนี่ยของเต็มแต่ก็ไม่ค่อยดีอะฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวผมไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกันดูหน้ากันต่อไปหมานี่มาเป่าเนี่ยสายเป่าเฮ้ยมาดิเฮ้ยมาละเฮ้ยมาหืมสายเป่าสายเป่าสวยเลยอุ้ยเอาชิบหายละเกือบต้องระวังนะใครเป็นใครไม่รู้นะเนี่ยไม่หมด
I can't carry anymore. I am overburdened.
ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าอุ้ยเข้ามาในถ้ำแล้วมนุษย์กินคนมนุษย์กินคนนะเฮ้ยอือหืออือหืออือหือต้องเคลียร์ก่อนนะต้องเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์ก่อนเลยเฮ้ยโอ้โหเลือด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 เอาชิบหาย <laughs> นี่เสียโอ้โหต้องต้องไว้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 เราต้องไว้ครับต้องไว้อือหือโอ้ยโอ้โหเป่าเป่าเก่งจังวะอือหือ หืม ตัวนี้เรามาอย่าง เดี๋ยวก่อนดิ โอ้โห หายละอุ้ย ถอยก่อน โอ้โห เกือบ ไม่ตาย โอ้โห ไม่ยอมเลย
I am overburdened.
เมื่อกี้มันดงอะไรวะเนี่ย โอ้โห ปางตายครับท่านผู้ชม มันคือดง ดงเท้านี่เองนะครับ เลือดก่อนเลย ทางนี้เหรอ เดี๋ยวก็ครับ ขอดูก่อนนะ มาทางนี้ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้แหละผมว่า มันมี โอ้โห ต้มคนเลยนะ นี่ไง เจอแล้วหรือเปล่านะครับ The Fire Dungeon Level หนึ่งครับ โอเค เจอแล้วครับ เจอแล้ว เราเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม โอเค แล้วเราก็ค้นพบมันจนได้นะครับ กลางป่าใหญ่ กลับก่อน กึดเดี๋ยว เอ๊ะเราที่จริงมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราอย่างนี้มันจะแพงขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิด ทิ้งไว้เถอะ ทิ้งไปนะครับ อืม อืม หายหมดแล้วผมครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับใน part นี้นะครับ ผมก็สามารถ ค้น dungeon ที่ชื่อว่าตัว Fire Dungeon เรียบร้อยนะครับ น่าจะมีหลายชั้นนะ นะ เดี๋ยวเราใน part หน้านะครับ เรามาลุยกันต่อนะครับ นะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย นะ การจะเพิ่งตกกันนะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราแล้วก็คนรอบข้างด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ